นี่ยายว่าสิมาหาเห็ด เห็ดผึ่งข้ามมันไปเฮ็ดเสือคือเก่าว่าสิมีหลงเหลือบ่ว่าดอกเถามันว่าซั่น เธอยายบ่เห็นเมื่อวานนี่ เมื่อวานได้สิบดอกมาเฮ็ดเสือแล้วทั้งเทิงพุ่น นี่มาหาเบิ่งลองเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิมีบ่ เป็นเงาหูลิงเด้นะมื้อนี้ มานี่มาเห็นดอกน้อยๆพี่น้อง ดอกนุ่มๆอ้วนๆมันสิจับอยู่น้ำหากเนี่ยหากใหม่นะพี่น้องหากใหม่ อันที่ทีลงมาน้ำมันตะข้อง น้ำสาตีนสาเนี่ย อุ้ย โอ้พอดีเลย ก็ได้ดอกเห็ดดอกน้อยดอกนึงกับ ดอกนี่สีอ้วน ดอกนึงพี่น้องอันนี้มันได้ตัดขาอยู่ตัดขาก่อน พอเห็ดนุ่มดอกนึงพี่น้อง เด็ดขาเอาโดด ได้เห็ดเถาไปเห็ดเสืออีกดอกนึงแล้ว